ค่ะต่อที่อาสุภาพก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยพอท่านกลับมาค่อยให้ท่านพูดต่ออาสุภาพเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนเจริญธรรมสำนึกดีครุและพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้จะมาผมชื่อนายสุภาพ พงศ์สุวรรณ ชื่อเล่นชื่อบ่าว อายุ52ปี นักศึกษาวิชาราม 7 ปีครับ อยู่จังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวน วันนี้จะมาส่งการบ้าน เรื่องการที่ว่า ได้ ลดอาหารการกินมื้อเดียว พยายามเมื่อวานครับเพิ่งลดเมื่อวานลดตอน วันพระตั้งใจว่าจะ พยายาม วันพระจะกินมื้อเดียว แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ จากที่ว่าได้กินน้ำปัสสาวะ ทีแรกไม่กล้ากิน เดี๋ยวนี้กินนิดนึงกิน ประมาณ 2-3 คำ แต่ กินบ้างเว้นบ้าง เมื่อเช้ากินได้ประมาณครึ่งแก้วกาแฟ ก็รู้สึกว่านี่ก็เราก็ทำได้แล้ว <laughs> ไปตามลำดับที่ว่า เหมือนที่ท่านอาจารย์ว่าครับ เมื่อวานกินมื้อเดียว เมื่อเช้ากินน้ำปัสสาวะครึ่งแก้ว เมื่อเช้า พอประมาณ 8:30 9:00 นรู้สึกหิว ก็กินของขบเคี้ยว เล็กน้อย แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งทานข้าวเสร็จมื้อแรกครับ ก็มีความ ภูมิใจหรือว่า อะไรประมาณนี้ครับที่ว่าตัวเองก็ทำได้ จากเมื่อก่อนไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้ว่าจะทำได้ แล้วไม่คิดจะทำด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้ ทำได้ แล้วก็ พยายามจะตั้งใจทำไปเรื่อยๆ ไปตามลำดับไปทีละขั้น ทำไม่ได้ก็ถอยสักพักก็บุกอีก อะไรอย่างนี้ครับ นี่คือ มีความตั้งใจที่จะคิดที่จะทำแบบนี้ครับ ครับผมขอส่งการบ้านเท่านี้ครับ ครับผม
สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะพี่น้องท่านใดที่จะให้กำลังใจอสุภาพเชิญค่ะ
เจริญธรรมอาสุภาพนะคะ คือเป็นการส่งการบ้านที่น่ารักดีค่ะ
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่ขอชื่นชมเลยก็คือการที่อาสุภาพเนี่ยพยายามที่จะ มาทำในสิ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างแท้จริงนะคะโดยการที่เข้ามาเรียนรู้
ครับ
กับหมู่กับเราแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะคะ ประเด็นที่อยากจะเรียนถามก็คือที่อาสุภาพบอกว่าไม่คิดว่าจะทำให้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างเช่นการดื่มน้ำสมุนไพรของตัวเองเนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนั้นน่ะมีแรงบันดาลใจอะไรจึงจะคิดว่าจะต้องไปดื่มหรือว่าเพราะเป็นแพทย์วิถีธรรมเลยต้องดื่มคะ
แรงบันดาลใจ สำหรับผมตอนนั้นคือผมไม่มีโรคประจำตัวอะไรแต่ทำไมเขากินกันตั้งหลายคน คนนู้นก็กินคนนี้ก็กินเขากินกันได้ แล้วเราทำไมกลัวแม้กระทั่ง ไอ้ของเราเองอ่ะเรายังกลัวทำไมคนอื่นเขาไม่กลัวแล้วเราทำไมกลัวก็ลองไงลองก่อนแต่ไม่คิดว่าจะทำได้แต่ลอง กินไปคำสองคำแล้วก็เว้นไปหลายวันแล้วอยู่ๆเอากินแล้วกินกินกินอีกกินอีกลอง พอมาสักพักหนึ่ง ทีนี้จะไม่ลองเท่าเดิมแล้วจะเพิ่มไปอีกเพิ่มอีก เมื่อเช้าครึ่งแก้วกาแฟถือว่าเยอะที่สุดแล้ว <chuckles>
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการปฏิบัติศีลนะคะ
ครับผม
คือลดความกลัวลงไป แต่อยากจะ ให้มุมมองให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นน้ำสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
ใช้ปรับสมดุลใช้รักษาโรค ดังนั้นเราก็ฝึกที่จะใช้เขานะคะ
ครับ
นอกจากที่จะเป็นเรื่องของน้ำสมุนไพรที่เราหาได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีโทษแล้วเนี่ย เขายังสามารถที่จะ ใช้ตรวจสอบ สถานะของร่างกายเราได้ด้วยนะคะ ว่าเราได้รับประทานอาหารที่เหมาะควรไหม จากการชิมที่รสชาติ เพราะว่าอย่างป้าเองเนี่ยนะคะ ป้าจะใช้เอาไว้สำหรับเหมือนกับตรวจสอบหรือประเมินนะคะ วันนี้เราทานอาหารได้เหมาะควรไหม สภาพสมดุลเราเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าเผื่อเมื่อยามเจ็บป่วยเราใช้เขาเป็นยาค่ะ แล้วถ้าหากว่าเรา อาจจะสามารถที่จะทำยาเก็บเอาไว้เป็นใช้นานๆ อย่างเช่นที่พี่น้องได้นำมา บอกเล่าแบ่งปันก็คือทำ <coughs> เป็นน้ำสกัดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาไว้ใช้เป็นยาที่จะใช้ปรับสมดุลระบายพิษ ได้นะคะ ซึ่งเราก็เรียนรู้แล้วเนาะว่าเอาใช้ได้ทั้งหยอด พอกทาสวนล้างอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนี่เขามีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ว่า อาสุภาพเนี่ยนำมาใช้ เบื้องต้นเลยคือเอามาใช้เป็นการลดกิเลสนะคะเป็นการปฏิบัติอริยศีลค่ะก็เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งนะคะก็คือเอาแรงเหนี่ยวนำอะค่ะว่าเนี่ยทุกคนเขาใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแล้วทำไมเราถึงจะไม่ทำนะคะ
ใช่ครับ
อย่างหนึ่งคือเขาใช้เป็นอาหารได้ค่ะสมัยยามที่ฝึกทานอาหารมื้อเดียวค่ะ ถ้าหิวเนี่ยเราสามารถจะใช้เขาแก้หิวได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้เรา
อ๋อ
ไม่ต้องตกมื้อได้ค่ะก็เป็นอะไรที่ป้าขอแบ่งปันนะคะแล้วก็ขอชื่นชมอนุโมทนากับคุณสุภาพค่ะ
ครับสาธุครับ ครับ
ค่ะขอโอกาสค่ะ
ครับ
ฟังอาสุภาพแล้วเฉงนึกถึงตัวเองตอนที่ตั้งศีลมื้อเดียวใหม่ๆอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เรารู้ว่าการตั้งศีลมื้อเดียวเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือลดการเบียดเบียนตนเองก็คือกระเพาะอาหารเราไม่ต้องทำงานหนัก ลดการเบียดเบียนตนเองอีกเรื่องคือเรื่องเวลาเวลาเราก็จะมีมากขึ้นอันนั้นคือประโยชน์ที่เราคิดไว้ณตอนนั้นนะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่เราทำในมื้อแรกๆเลยเนี่ยเราก็จะเตรียมการเยอะมากเราเห็นความเยอะของเราค่ะเราจะกังวลว่าเราจะกินไม่พอสารอาหารไม่ครบเราก็ต้องไปหาอาหารเตรียมอาหารดีๆกระเพาะเราน้อยนะคะช่วงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือหนึ่งเราเห็นแล้วล่ะว่าเราเยอะมากเรามีความกังวลใจว่ามันจะทำไม่ได้เพราะนั้นเราก็เตรียมข้อมูลเต็มที่จัดหาอาหารอย่างเวอร์นะคะแล้วพอมันกระเพาะมันน้อยเนี่ยของที่เรากินเนี่ยเราก็จะยิ่งคัดสรรเยอะเลยนะเราต้องกินข้าวกินอย่างอื่นเดี๋ยวเราอยู่ไม่ได้เราต้องกินถั่วเราก็จะมีทุกอย่างที่ครบครันอันนั้นคือความกังวลที่เราเห็นและเราเห็นความ
ใช่ใช่
ยึดในเรื่องของสารอาหารเรื่องของความคือไม่ได้เช็คเรื่องสบายเบากายหรอกค่ะคือเตรียมให้พร้อมไว้ก่อนกินให้ได้ค่ะนั่นคือสิ่งที่เราได้จากการตั้งศีลลดกิเลสเรื่องนี้ค่ะเรามององค์ประกอบอื่นๆของเราอะค่ะว่ามันมีอะไรไหมด้วยอะค่ะที่ตอนนั้นนะคะซึ่งฉันคิดว่ามันทำการตั้งศีลเรื่องเดียวแล้วทำไมมันถึงได้หลายเรื่องเพราะว่าเราละเอียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาที่เราตั้งศีลค่ะ นี่ค่ะที่จะแบ่งปันเพิ่มค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับผมครับ เดี๋ยวผมขอถาม หน่อยครับ
ค่ะ
เช่นน้ำปัสสาวะเนี่ย เราทานบ้างไม่ทานบ้างได้หรือเปล่าครับหรือว่าต้องทานทุกวันจะดีกว่าอะไรแบบนี้ครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับครับ
ตามสะดวกค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ตามสะดวกค่ะ แต่ถ้าเผื่อยามเจ็บป่วยเขาเป็นยาเราก็จะดื่มเขาเป็นยาก็หมายความว่าทำสม่ำเสมอค่ะ
ครับครับ
ก็จะช่วยได้ค่ะแต่ที่เหลือนั่นคือเอาตามสะดวกค่ะ
ครับ
ยิ่งถ้าร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงดีเราแค่ฝึกให้ทำได้เพื่อที่จะใช้เขาได้ยามฉุกเฉินค่ะ
อ๋อครับครับครับ ครับ แล้วเมื่อวานผมทานมื้อเดียวผม แต่ผมทานเยอะนะผมเป็นคนรูปร่างเล็กแต่ผมเป็นคนตั้งแต่กินเนื้อสัตว์นั่นแหละผมจะเป็นคนที่ ทานข้าวเยอะ แต่เมื่อวาน
กระเพาะโต
<laughs> แล้วก็เมื่อวานอาหารที่ทานไปไม่ได้เตรียมอะไรเลย ผัดกะหล่ำ ใส่เกลือ มีน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงแล้วก็กินกับถั่วฝักยาวสดๆเท่านั้นเองครับผม ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเมื่อวานอะมื้อเดียวเลยจบ <chuckles>
ค่ะเราทำอย่างนี้นะคะถ้าเป็นประจำเนี่ยธาตุอาหารบางทีก็บางอย่างจะเกินบางอย่างจะขาดค่ะอาจารย์ก็จะแนะนำว่าเราจะต้องสลับกันไปอะค่ะดูความเบากายสบายของตัวเรานะคะเพราะว่าถ้าเป็นซ้ำๆเดิมจืดๆเท่าเดิมบางทีมันก็จืดเกินค่ะ
อ๋อ
มันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อใช่
เมื่อก่อนอาจารย์จะเคยแนะนำว่า5วันกินอาหารสุขภาพอีก2วันก็กินอาหาร
อ๋อ
ปรุงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้เกิดความสมดุลค่ะ
ครับ ผมเป็นคนชอบทานรสจัดรสจัดของผมก็คือไม่ใช่หวานจัดไม่ใช่เค็มจัดนะแต่เผ็ดจัด แต่เดี๋ยวนี้ เริ่มทานเผ็ดไม่ได้แล้วตั้งแต่เลิกเนื้อสัตว์แล้วก็ลดรสชาติอาหารเนี่ย แล้วก็เริ่มทานเผ็ดไม่ก็ได้แล้ว แล้วก็ อาหาร ผมเป็นคนทำงานพูดตรงๆว่า บ้างาน <chuckles> แล้วก็เวลาเตรียมอะไรไม่ทันผมก็บางที เอาแล้วเด็ดยอดผักเหลียงเอาเกลือใส่หน่อยน้ำใส่ กินทั้งน้ำทั้งใบแล้วก็ข้าวเท่านั้นเอง คือไม่ได้เตรียม บางทีก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลย บางทีก็ถั่วทอด ประมาณนี้ครับครับผม ไม่ได้จัด อาหารในล่วงหน้าไว้ก่อนไงครับครับผม
เป็นศีลอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ คือไม่ต้องไปเตรียมอะไรล่วงหน้าอยู่กับปัจจุบันจริงๆค่ะ แปลว่าเราไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงเรื่องกินไม่ได้กังวลหรือหวั่นไหวอะไรค่ะก็เป็นอันที่น่าปฏิบัติค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เอามาแบ่งปันนะคะ
<chuckles> ครับผมครับผมครับผม ครับครับครับ <chuckles>
ค่ะอนุโมทนาอสุภาพค่ะเดี๋ยวลำดับ